เอาละนะครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะกับ GGMONEY นั่นเองนะครับผม วันนี้เนี่ยเราจะมาสอนเคลมเว็บไซต์ Bitcoin กันอีกแล้วนะครับผมนะตอนนี้เนี่ย Bitcoin กำลังขึ้นเลยนะครับผมใครที่จะทำตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า โอเคนะได้เปรียบไปเลยอะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยผมคิดว่า Bitcoin เนี่ยจะขึ้นไปมากกว่านี้นะครับผมวันนี้ก็ประมาณ2ล้านแล้วนะครับก็เก็บไปเรื่อยนะครับสำหรับสายฟรีเนาะ อันนี้นะครับผมถ้าเราเคลมได้ครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะเคลมได้ครั้งละ3ซาโตชินั่นเองนะครับผมถือว่าเยอะมากเลยนะในสถานการณ์ที่ Bitcoin กำลังขึ้นอยู่นะครับสำหรับเว็บไซต์นี้เนาะ ก่อนนะครับเราเคลมได้ก็ได้ 0.025 นะเราเคลมไปเนี่ยเราก็จะได้เงินมาเรื่อยๆนั่นแหละนะครับผม นะครับท่านผู้ชมก็ต้องไปเคลมกันเองนะครับผมไอ้พวกเนี้ยยังไงเราทำกันไปอะเรื่อยๆยังไงมันก็เป็นเงินอยู่แล้วนะครับผม ก็เลื่อนมาด้านล่างก่อนนะครับก็จะมีทางด้านของการถอนของคนที่เขาถอนกันไปได้เนี่ยเห็นปะ จะมีทางด้านของคนที่เขาถอนไปบ้างแล้วนะครับผม ถอนอะไรไปบ้างเนี่ยถอน เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับไอ้พวกเนี้ย นะครับก็จ่ายจริงนะสำหรับเว็บนี้ วิธีการทำนะครับเราก็ต้องทำการ ใส่ที่อยู่ Bitcoin ของเราไปตรงนี้ก่อนนะครับผม ใส่เสร็จปุ๊บให้เรากด นี่ไปนะครับ โอเคนะครับโฆษณามันก็จะขึ้นอะไรของมันนั่นแหละนะครับปล่อยไปนะฮะ แล้วก็กดแคปชั่นไปครับผมแล้วก็หาพวกตัวภาษาอังกฤษนะครับเนี่ยเขาก็จะเป็น อะไรต่างๆนานาเก่งภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับผม โอเค เราก็เริ่มมาล่างสุดนะครับให้เราทำการกดไปที่ go to sponsor link ไปนะครับ เราก็รอนะ มันก็จะมาหน้าต่างนี้นะครับให้เราทำการรอ15วินาทีนะครับผมเราถึงจะ สามารถ กดไปต่อได้นะครับผมอันนี้ผมสอนเคมเลยนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีด้านบนตรงนี้นะครับผม verify that you are human นะครับเรากดไป หลังจากเรากดไปปุ๊บมันก็จะมีตรงนี้มาบอกนะฮะเราก็ กดอันไหนก็ได้นะ ไม่ใช่อันไหนก็ได้สิเราต้องกดอันที่มันน้อยที่สุดนะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้นะเราสังเกตดีนะอันนี้มี2อันนะ แล้วก็อันนี้จะมี3อันเห็นปะ อันนี้มีอันเดียวนะครับให้เรากดอันนี้อันเดียวนะ เห็นปะมันก็จะผ่านแล้วนะครับเรากดอันนี้ไป เราทำทั้งหมด6ครั้งนะครับผม อันนี้ก็รอไปเลยนะครับยาวๆไป มันเคลมง่ายๆนะครับเนี่ยเรากดรอ 15 วินาทีเราก็กดไป 15 วินาทีกดไปวันนี้นะครับผม โอเคนะครับมันก็จะมีเหมือนเดิมเลยนะที่ผมสอนไปนะครับอันนี้ก็ เราต้องดูทางด้านของ เจ้าพวกอันนี้ดีๆนะเนี่ย อันนี้ก็น้อยสุดนะครับผมเป็นทางด้านของตัวกดเกม เราก็เลือกไปนะครับเรากดไปต่อเนาะ โอเคนะไปต่อเรื่อยๆนะจนถึง6อะครับผม ยาวๆแล้วครับผมนะยาวๆไป โอเคนะครับที่4แล้ว อ่ะ อันนี้นะครับคืออะไรนะครับให้เราทำการกดโฆษณาอะไรไปก็ได้นะครับกดไปสักอันหนึ่งนะครับเนี่ยมันก็จะรอให้เรารอ15วินาทีนะครับมันคือมันจะให้เราอยู่ในเว็บไซต์นั้นให้เรากดไปอ่ะ เดี๋ยวผมจะ โอเคเราต้องไปอยู่เว็บไซต์นั้นก่อนนะ หลังจากที่เรากดนั่งเว็บไซต์ไปแล้วนะครับมันก็จะหายไปนะตรงนี้นะครับแล้วก็15วินะครับผมก็คือเรากดเว็บไซต์ไปตามปกติเลยนะครับผมเราก็รอเนาะเราก็กลับมาในหน้าเดิมนะฮะ ก็แนะนำให้ทำในเบราว์เซอร์นะครับผมนะมันจะง่ายนะ โอเค6ครับผม มา ดูกันว่าจะจ่ายไหมนะครับก็จ่ายให้นั่นแหละนะครับ เนี่ยเขาก็บอกว่าทางด้านของการจ่ายเนี่ยจ่ายไปแล้วนะ3ซาโตชินะครับผมในกระเป๋า Faucetpay เรานั่นเอง นะครับผมการเคลมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมวันนี้เนาะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาแนะนำเว็บอีกนะฮะสวัสดีครับ